รีวิว 2,000 คำ ภาษาไทย เรือดำน้ำนิวเคลียร์สหรัฐอเมริกากับรัสเซีย อธิบายเบื้องหลังภารกิจและความเสี่ยง บทนำ เรื่องราวของเรือดำน้ำนิวเคลียร์ Nuclear Submarine ระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียเป็นหนึ่งในหัวข้อที่ผสมผสานด้านเทคนิค ยุทธศาสตร์และการเมืองระดับสูงเข้าไว้ด้วยกัน เราจะพาอ่านภาพรวมตั้งแต่ประเภทเรือ ภารกิจหลักวิธีการปฏิบัติการในพื้นที่ใกล้รัสเซีย เหตุการณ์สำคัญและความเสี่ยงด้านนิวเคลียร์และความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้น โดยอาศัยหลักฐานเชิงข่าวและการวิเคราะห์ที่เปิดเผยในที่สาธารณะ 1. ประเภทของเรือดำน้ำนิวเคลียร์และบทบาทหลัก เรือดำน้ำนิวเคลียร์ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา แบ่งหลักๆเป็น 2 ประเภทคือ SSBN Ballistic Missile Submarine รับผิดชอบพลังทำลายล้างนิวเคลียร์แบบพิสัยไกล เพื่อการยับยั้ง ทรงสมดุลทางนิวเคลียร์ และ SSN Fast Attack Submarine เรือโจมตีที่ใช้พลังงานนิวเคลียร์ ทำภารกิจตรวจจับติดตามรวบรวมข่าวกรองและโจมตีเป้าหมายทางเรือ ใต้น้ำ พื้นดิน ทั้งสองชนิดมีบทบาทสำคัญแตกต่างกัน SSBN เป็นเสาหลักในการยับยั้งด้วยพลังทำลายล้าง Strategic Deterrent ขณะที่ SSN มีความยืดหยุ่นในการปฏิบัติการเชิงปฏิบัติการ Tactical Operational เช่นการลาดตระเวนรอบฐานเรือรัสเซีย ติดตามเรือดำน้ำฝ่ายตรงข้าม และปฏิบัติการพิเศษร่วมกับหน่วยอื่นๆ 2. เหตุใดสหรัฐอเมริกาถึงส่งเรือดำน้ำเข้าใกล้พื้นที่รัสเซียบ่อยครั้ง ในเชิงยุทธศาสตร์การส่งเรือดำน้ำเข้าใกล้ฐานทัพหรือพื้นที่สำคัญของฝ่ายตรงข้ามมีเป้าหมายหลายอย่างพร้อมกัน เช่นการเก็บข้อมูลสภาพแวดล้อมใต้น้ำและสัญญาณ Acoustic Signature การติดตามเรือดำน้ำทรงพลังของรัสเซียเพื่อเตรียมพร้อมตอบโต้ การทดสอบระบบป้องกันและการส่งสัญญาณเชิงนโยบายว่ากำลังติดตามและมีความพร้อมทางทหาร ข้อมูลเชิงวิเคราะห์ระบุว่าเรือดำน้ำโจมตีของสหรัฐอเมริกายังคงลาดตระเวนใกล้ทางออกของฐานเรือรัสเซีย เช่นบริเวณคาบสมุทรโกลา โคลาเพนินซูล่า เพื่อเตรียมการติดตามและถ่วงดุลกำลังเรือดำน้ำของรัสเซีย 3. ตัวอย่างเหตุการณ์และการแสดงสัญญาณนิวเคลียร์ในช่วงหลังๆ ในปี 2025 มีเหตุการณ์ที่สร้างความตื่นตัวระดับนานาชาติ เมื่อประธานาธิบดีสหรัฐประกาศผ่านโซเชียลมีเดียว่าได้สั่งให้มีการเคลื่อนย้าย เรือดำน้ำนิวเคลียร์ ไปยังภูมิภาคที่เหมาะสม เพื่อตอบโต้ข้อความเชิงข่มขู่จากบุคคลระดับสูงของรัสเซีย การประกาศดังกล่าวสร้างคำถามด้านความชอบธรรมและการสื่อสารระหว่างพลเรือนกับกองทัพ เนื่องจากกองทัพไม่เปิดเผยตำแหน่งของเรือดำน้ำเป็นเรื่องปกติ ทำให้ผู้เชี่ยวชาญตั้งคำถามว่าการประกาศเช่นนี้เป็นการส่งสัญญาณทางการเมือง หรือเป็นการยกระดับความตึงเครียดอย่างแท้จริง 4. เทคนิคการปฏิบัติการของเรือดำน้ำในพื้นที่ที่มีการเฝ้าเช่นรัสเซีย การปฏิบัติการของเรือดำน้ำรอบพื้นที่ของรัสเซียมักใช้ความสามารถขั้นสูงด้านระบบโซนาร์พฤติกรรมการซ่อนตัว stealth และแพลตฟอร์มเซ็นเซอร์ต่างๆ เรือโจมตีชั้นเวอร์จิเนีย สหรัฐ หรือเรือชั้นยาเซล รัสเซีย ต่างพัฒนาความสามารถในการปฏิบัติการใต้น้ำที่เงียบและยากต่อการตรวจจับ นอกจากนี้ยังมีการใช้เรือผิวน้ำจารกรรม ยานไร้คนขับใต้น้ำ UUV และเครือข่ายเซ็นเซอร์เพื่อเพิ่มการรับรู้สถานการณ์ การปฏิบัติการใกล้ฐานเรือของรัสเซียมักต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างหน่วยเรือ W การข่าว และหน่วยปฏิบัติการพิเศษเนื่องจากภูมิศาสตร์เช่นช่องแคบและธรณีสันฐานใต้น้ำส่งผลมากต่อสัญญาณโซนาร์และการตรวจจับ 5. ความเสี่ยง ปฏิกิริยาทางการเมืองและทหาร การเคลื่อนที่ของเรือดำน้ำที่มีอาวุธนิวเคลียร์เข้าใกล้พื้นที่ฝ่ายตรงข้ามย่อมสร้างความเสี่ยงหลายชั้น การต่อตอบทางการทหาร Military Escalation ภาพลักษณ์ของเรือดำน้ำที่เข้าใกล้ อาจถูกตีความเป็นภัยคุกคามโดยฝ่ายตรงข้าม และนำไปสู่การตอบโต้ในระดับทหารหรือการซ้อมรบเชิงตอบโต้ทันที ความเสี่ยงจากการเข้าใกล้จริง Accident Miscalculation การปฏิบัติการใต้น้ำมีความซับซ้อนสูง อุบัติเหตุหรือการชนกันของเรือใต้ผิวน้ำ หรือการรับข้อมูลผิดพลาดอาจกลายเป็นจุดไฟขององค์การปะทะที่ไม่ตั้งใจ ผลทางการทูตและกฎหมายระหว่างประเทศ การขยายการปฏิบัติการในน่านน้ำที่อ่อนไหวสามารถกระทบต่อความสัมพันธ์ทางการทูตและอาจนำไปสู่การประณามหรือลงโทษทางเศรษฐกิจ 6. บทเรียนจากอดีต ยุคสงครามเย็นถึงปัจจุบัน ในยุคสงครามเย็นสหรัฐอเมริกาและโซเวียตรัสเซียมี เกม ใต้น้ำที่เปี่ยมด้วยการติดตามและไล่ล่ากันเช่นกัน ทั้งการซ่อนตัวการยึดครองข้อมูลสัญญาณ และการเก็บตัวอย่างสภาพแวดล้อมใต้น้ำ การเผชิญหน้าหลายครั้งในอดีตแสดงให้เห็นว่าเทคโนโลยี การสื่อสารที่มีประสิทธิภาพและช่องทางการทูตที่เปิดกว้างเป็นสิ่งจำเป็นเพื่อหลีกเลี่ยงการเข้าใจผิดที่อาจลุกลามเป็นความขัดแย้งใหญ่ นอกจากนั้นการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เช่นอำนาจคำนวณสูง Computing ระบบตรวจจับดีกว่าและยานไร้คนขับใต้น้ำทำให้ภูมิทัศน์ความเสี่ยงเปลี่ยนแปลงไป แต่ความเสี่ยงจากการคำนวณผิดพลาดยังคงอยู่ 7. ผลกระทบต่อภูมิภาคและ NATO อื่นๆ การเคลื่อนไหวของเรือดำน้ำนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา ในมหาสมุทรที่ใกล้กับรัสเซียมีผลต่อกลยุทธ์ของ NATO และพันธมิตรในยุโรปเหนือเช่นนอร์เวย์และประเทศแถบบอลติกการยกระดับการเฝ้าระวังและการร่วมมือทางทะเลในระดับพันธมิตรถูกเร่งให้มีความเข้มแข็งขึ้นเพื่อตอบสนองต่อการขยายตัวของกองเรือใต้น้ำรัสเซียและการลาดตระเวนของเรือสหรัฐอเมริกา นโยบายเช่น Atlantic Bastion ที่พูดถึงแนวทางเพิ่มขีดความสามารถป้องกันเรือดำน้ำในแอตแลนติกเป็นตัวอย่างความพยายามร่วมนี้ 8. มุมมองยุทธศาสตร์ การยับยั้ง vs การยั่วยุ การส่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ไปยังพื้นที่ที่คู่แข่งมองว่าเป็น บ้าน ของตนอาจถูกมองได้สองทาง เป็นเครื่องมือยับยั้ง deterrent เพื่อบอกว่าหากฝ่ายใดคิดทำอะไรสุดโต่ง จะต้องเผชิญกับความสามารถตอบโต้ที่แท้จริง หรือเป็นการยั่วยุ provocation ซึ่งอาจทำให้สถานการณ์ลื่นไหลเข้าสู่การปะทะโดยไม่จำเป็น การตัดสินใจว่าจะใช้วิธีไหนขึ้นกับการประเมินความเสี่ยง ระดับข่าวกรองที่เชื่อถือได้และการตั้งค่าเป้าหมายทางการเมืองของผู้นำในช่วงเวลานั้น ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมการประกาศสาธารณะเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำมักสร้างคำถามว่าการสื่อสารดังกล่าวเป็นยุทธศาสตร์ที่ชาญฉลาดหรือการยกระดับความเสี่ยงที่ไม่จำเป็นกันแน่ 9. การบริหารความเสี่ยง มาตรการเชิงเทคนิคและการทูต เพื่อลดความเสี่ยงจากการเผชิญหน้าระหว่างเรือดำน้ำของสองมหาอำนาจ มีมาตรการทั้งเชิงเทคนิคและเชิงนโยบายที่สามารถทำได้ เช่น การเพิ่มช่องทางการสื่อสารทหารทหาร Mil to Mil Hotline เพื่อป้องกันความเข้าใจผิดที่อาจเกิดขึ้นทันที ข้อตกลงระหว่างประเทศเพื่อกำหนด กติกาการเผชิญหน้า ในน่านน้ำที่เน้นการหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจถูกตีความเป็นการยั่วยุ การลงทุนในเทคโนโลยีตรวจจับและเฝ้าระวังที่ช่วยให้ทั้งสองฝ่ายมีข้อมูลที่เชื่อถือได้มากขึ้นก่อนตัดสินใจทางทหาร 10. สรุปเชิงวิเคราะห์ อนาคตของเกมใต้น้ำระหว่างสหรัฐอเมริกา กับรัสเซีย เกมใต้สมุทรระหว่างสหรัฐอเมริกาและรัสเซียยังคงดำเนินต่อไปในฐานะองค์ประกอบสำคัญของความมั่นคงเชิงยุทธศาสตร์ การเคลื่อนไหวของเรือดำน้ำยังคงเป็นเครื่องมือทั้งในแง่การยับยั้งและการสื่อสารเชิงอำนาจ อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันแสดงให้เห็นว่าการประกาศเชิงสาธารณะเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำสามารถยกระดับความตึงเครียดได้ หากไม่มีการบริหารจัดการความเสี่ยงอย่างรอบคอบ ดังนั้นความสมดุลระหว่างการรักษาความพร้อมทางทหารและการรักษาช่องทางการทูตที่เปิดกว้างคือกุญแจสำคัญ อ้างอิง ตัวอย่างแหล่งข่าวสำคัญที่อ้างถึงในบทความนี้ รายงานข่าวการประกาศและการเคลื่อนย้ายเรือดำน้ำนิวเคลียร์โดยสหรัฐอเมริกา ข่าวจากรอยเตอร์ ABC The Guardian ซึ่งรายงานการประกาศของผู้นำสหรัฐเกี่ยวกับการสั่งให้เคลื่อนย้ายเรือดำน้ำในปี 2025 และปฏิกิริยาต่อคำพูดของนักการเมืองรัสเซีย การวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์เกี่ยวกับการใช้งานเรือดำน้ำและผลกระทบทางภูมิภาค CSIS FPRI GIS Report ที่กล่าวถึงการลาดตระเวนใกล้ฐานเรือรัสเซีย และการพัฒนาขีดความสามารถต่อต้านเรือดำน้ำของ NATO ถ้าคุณต้องการฉันสามารถต่อยอดเป็นเวอร์ชันย่อ 300 ถึง 400 คำสำหรับโพสต์สื่อสังคมออนไลน์ บทความเชิงเทคนิคที่ลงรายละเอียดระบบโซนาร์ยุทธวิธีใต้น้ำและชนิดเรือ เชิงวิศวกรรม ทหาร บทวิเคราะห์เชิงนโยบายแนะนำมาตรการลดความเสี่ยงระหว่างสหรัฐอเมริการัสเซีย อยากให้ขยายส่วนไหนต่อ ประวัติเรือดำน้ำรุ่นต่างๆ เหตุการณ์เฉพาะ หรือเชิงนโยบาย ข้อเสนอแนะ